ลูกไส้หลาดอกอันนั้นน่ะ นอนกินนมนะลูกไส้หลาดอก สวัสดีปะลุงสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านหมาตัวนี้ลงอาบน้ำบ่มันห่อนแห้ง
เออหมอนะมือเด้าหมอหนึ่ง
โอ้ย มึงก็ห่อนบ่ฮัม หึ ห่อนบ่
ไหลงัวเร็วมันมาแล้วนะไหลงัวเร็วเร็วเร็ว
ไปไปไปไล่งัวพอ น่ะอยากมาดมอีกน่ะ มาแวะเนื้อน้อยพี่น้องเอ้ยได้มากระโพดมาฝาก มาห้ามเอ้ยกระโพดแขวห่างกระโพดบ่พ่อน้ำห้ามเอ้ย เห็นเด็กน้อยลายแหละคือสวดคือเห็นเออเอาไปให้เขาเห็นสอยกันว่ะ
อ่าสบายดีพี่น้อง
มาโคตร
โอ้ยพ่อใหญ่อ้อย
มาโคตรแขว
บ่แม่นเจ้าว่าไปกายสวนลาวเด้อ
บอกกายได้เลยกายอยู่ได้เลย
โอ้ย
ห่าน ไปเสียหยาห่านพี่น้องเอ้ยบรรลุปกายกายสวนข่อย กายแต่ต้องอ่อยบ่พ่อเจ๊ตวนนำเข้าไปอีก
อืม
โอ้ย เมื่อยน้ำเขาพี่น้องเอ้ย
ขอบใจละลาย
อืม
ได้มากระโพดมาฝาก
ไปต้มไปจี่สู่เนื้อหน่อยสู่เด็กหน่อยกินอ้าวน้องหลีดมามื้อนี้
อีว่าอยากใจดีฝากเงินใหายประธานเอาไปใหายวะ
อ่า บ่โอ้อ้าวมาบ่คือว่ามีข่าวดีบาดนี่ฮะตาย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  โศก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 
เออโซ่กรีเลย
อ่ะมานมานมาน มาผัดพี่น้องเอ้ยจนตื่นตาตื่นใจแปนแห้งอลิบานนี่ต้นกล้วยกับต้นงิ้วไปเกิดแหละ
ไปส่งไปกันละ
ส่งไปเกิดไปแหละพี่น้องเอ้ย เออ
ความบ่ยังจมหาเวียกเฮ็ดให้บ่มีเวียกนะ
สั่นแล้ว คนดูนั่นแล้ว จมหาเวียกเหตุเขาพาเฮ็ดบานนี่
อย่าไปล้มแดดบัดพ่อเทแล้วบัดคึม
<laughs> เบิดปูนจักสอบอันนี้นะ
เบิดหกสอง
แต่นี่มานี่มันบ่
อืมตัวที่ใหม่
อืมเออ
มันมันจักสองตัว
อืม
ตัวนี้ก็หก
เอ้าเด็กน้อยซองโตไปสาย
มันไผ่
เอ้าเอาอีกแล้วโอ้ ขายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ไผ่ช่อง
อีเนยได้สะ
มันยกให้
เอ้ยขายติดติดต่อต่อ อืมเอ้ย กินยาแล้วบ่ฮะ
กินแล้วเขาก็มาชักยาแล้วเดี๋ยวนอน
เออซักกันได้ให้มันถือแล้วฮะนอนตื่นมันก็อัน นอนตื่นกระสวงไข่ดอก
ตื่นจะสว่างแล้วเนาะ
เออ มาบางค่ะประเทศอิลีดมาบัดนี้ประเทศอินาชา อืม มีผู้ซอยร้านนี่นี่เต้นกะสิเขตอยู่มันก็บ่ได้เบิดหลายเนาะดาว หินทรายเฮาก็ยัง
เมื่อแต่ขาพูดเลยนะ
เออมาตะขาปูนสอบหนึ่งร้อยกว่าบาท
มาแล้วไปอีเวีย
พอพญาอ๋อยจมหาว่าซะอ้าวอยู่บ่ซะน้องเนยบ่ได้ข่าวบ่ลูก
บ่ได้ไปมัน
บ่ได้เขาบ่มีไผ
ฮะ
ในโรงเรียนบ่มีไผ
เบิ้ง
ในครูว่ามื้อได้สักเขา
อันนี้หมดนี่วัน
ในวันพุธพฤหัส
พหัสคือว่าครูบอกว่าฟันพหัสนะไปโรงเรียน
พฤหัสแม่นละพฤหัสอืม
แม่หัวส้นไหน
อ่ะเนื้อเอ้ยเนื้อเนื้อเอ้ยลูกสาวมาหานี่นะบ่ได้ยินบ่เสียงว่าไปเป็ดนี่
ใครมาหา
ไปมาหานะมึงนู่นนะ
สิกินบ่มากระพอดแค่ว่องนี่นะฮะ
กระโพดแขวว่องกินบ่
กิน
สองอีกแล้วพี่นะกับมีแต่อีต่วนและนำบ่ห่อนแท้นี่เอ้าพ้นขึ้นผัดเอ้าเนาะ
คนโต๊ะ
เบิ้ง
ขึ้นผัดเอ้าขึ้นผัดเอ้าเฮ็ดกินยังไงจอยนะแน่เป็นอะไร
เอา <laughs> บ่เจ็บ
หัวด่วนเฮาแห่งเห็ด
ต้นมะม่วง
เนื้อเอ้ย
ปล่อยปล่อยมา
ห้ามสิกินบ่กระโพดนะ
มาปล่อย
ถูดูถูดูฮะ
อ่ะถูกมึงดูฮะ
มันเป็นอยู่เดี๋ยวนี้
พุ่นทางหลังพุ่น
พี่พี่ทางหลังมาพี่
อืม
ทูโอ้ย
ถูกเร็ว
หาจากเหลน
บ่อยากเฮ็ดเลย
อ่ะ
อาจจะเฮ็ดกัน
ปุ้ยหอนหอนในต้นได้เนาะตามโลด
ลงลง
คือสิคักในพวกจากจากน้ำนะพี่น้องเอ้ย
เบิ้ง ลงลง
จะเป็นอุดมสมบูรณ์
อยู่โน่นอันนี้บ่
เอออยู่โน่นๆคือกับอุดมสมบูรณ์แท้ๆ
ลงเบิ้ง เบิ้งหึหึบ่บ่ให้
อยู่โน่นไปทางอื่นก็แห้ง
เบิ้ง ลงแม่
เออ
ลงแม่
น้ำลายตะตะ
เออต้นไม้ก็กำลังเขียวงามขึ้นฟูอ้าวระบาดนี่พี่น้องเอ้ย
กระท่อมนอนเย็นอยู่ได้แล้วล่ะ
เอา
ต้นน่ะคือสิเย็นคักเนาะ
ตอนหัวเขา
บ่มีแนวบังเนาะ
เย็นแห้งตัว
นี่ยังว่าบังเทียงกับบังเฮือน
เย็นคักตัวนั้นน่ะ
ต้นนั้นน่ะคักนะพี่น้องเอ้ยถ่อมต้นนั้นน่ะ
เอาเข้าไปนะ
ได้มานอน
โอ้ยลูกกันนะ
ถ้าแม่นว่าบ่แม่นยามพ้นไปนอนเย็นกลางคืนเนาะ
ลงลง
อื
ลงมาลงบน
ม
โดด
ไหม
เอานะ
เทแล้วมื้อเช้านี่บ่นี่นะ
วางได้นี่นะ
บึ้นบึ้น
เออทันแข็งคัก
เทแต่สับ
อืม
ฮะ
ยังบ่หลาย
ได้หลายแผ่นบ่
บ่หลายทางใด
อืมเออกวนมะม่วงแผ่นบ่นั่นน่ะ
เออเขาลดนี่
อืมน้องหลีมายามพ่อกับแม่บ่
มาช่วย
อืมมานอนมานอนผิดคืนหนึ่งสองคืนแล้วบ่
บ่เขาเขาลบเขาลบเมื่อ
ออกมามื้อแลงแล้วเมื่อบ่นี่
เออ
โอ
มาละเมื่อ
้ อยู่พู้นก็มีเวียกบ่
เอ้ย
เออแกละมันมาตัดลงบ่
อืม
ไทยแล้วล่ะบ่
พี่น้อง
อืม ได้จักโตกแล้วสุ
นี่เด้สองนี่แหละ
แม่นเจ้าเฮ็ดนาโพดบ่ฮะ
น้าโปนปี
นาโพดนาโพด
มันจะเขียนอะไร
โอ้ยบ่ได้บ่ได้เฮ็ดนั่นต้องเฮ็ดหลายๆโตกมันนาโพด
มันน้ำบ่เป็นบ่
เป็นก็จักยามได้พู้นแหละ เห็นบ่มันยังเปียกเป็ดๆอยู่ โอ้หากะกวนพี่น้องเอ้ยเจ้าใส่น้ำตาลนำอยู่บ่นี่
อืมพอดีแซ่บนะนั่นอีก
อืม
พอดีสุก
ปานโจะบักอื้อ
เพื่อที่ได้ได้หาเพื่อที่เหนียวลงเว้ยดัง
<coughs> พากันเฮ็ดหยังกิน
นะปนปลา
อ๋อ อ้าวเฮาก็จี้กะจี้มื้อเช้านี่เป็นแท้ว่ะจี้กินกินกินข้าวจี่อยู่เท่าใดมื้อน่ะ แลงวานก็จี้ข้าวจี่มื้อเช้าก็จี้ข้าวจี่ กินเพิ่นคือจังว่าแซ่บคือว่า
อืม ค้างใส่มันตี ค้างค้างใส่มันกระด้างบ่
ค้างสะเล็กย่างแล้วแหล้ว
อืม อันเมื่อไรลูกไข่นะ
เมื่อแล้วเขาก็ลงมันคือกันทางนั้นกะ
เออ
ไถทางป่าแล้วก็ลงมัน
ลงมัน
กำลังไถ ลงปะเทาห้องปะเทาหั้นแหละ ปะเทาผ้าเฮ็ดแล้วก็เฮ็ด
เออเจอของเจ้า
เออ
เคย
ทางป่าแล้วก็ตัดไม้ลงเตากวาดเตาลงผะลงเตาหั้นแหละ
ยามันมันเป็นโคตรน้ำเขาพาเห็ด
เออ
เราจังแบบ
มันก็เคยลำบากมาหลายมันทนอยู่ดอกบางหำน่ะ
อืมมันเคยถูกอยู่เนาะ
เคยถูก
เกิดในเฮือนได้ร้อย ในเฮือนเกิด
อืม เออ ผัดข่อยขึ้นมาผัดลงกะล่างโอ้ย
ไป
หุย
มาทำหน่อยนะ
เออ
ได้ว่าสิมาชอบทงมันลูกเช้าบ่ชอบเนาะ
ลมเย็นเย็นเนาะ
เย็นแห้ง
เออเย็นเย็นเว้ยมื้อนี้
บ้างบ่ได้
อืม ไปหากินหยังพ่อใหญ่อ้อยคุมื้อนี่นะ
บ่หาหยังหากูดังก็หากุ้ง
อืมผีบ่ได้หลอกบ่คุมื้อนี่ อู้บ่แม่นผีดอกเจ้าของหลอกเจ้าของเองหั้นแหละ <laughs> ข้อยสิหลอกผี <laughs> แม่นชาติพ่อใหญ่อ้อย <laughs> ข้อยสิหลอกผีแล้วอะ <laughs> เอาต้มมาจี่โลดกระโพดแขวว่องพ่อใหญ่อ้อยก็เจตวน
เอาหมอใหญ่
พ่อใหญ่อ้อยก็เจตวนนะผ่านสวนตลอดเว้ย อู้ พ่อใหญ่อ้อยบ่แม่นจักเล่มนะฮะร่อนนะ นับบ่ได้ปอ อีตวนก็สี่ห้าเล่มผู้ใด
ทำไม
แม่นแขวเพิ่นยาวสุ
แต่เงาแต่บ่มา
โดย
อันนั้นนั่งไฟไงดอก
อืม เตรียมสิต้มกระโพดแล้วพี่น้องเด็กน้อยหลายคนกินหยังก็แซ่บ มาพนัชชาไข่ซ้ำ เฮ็ดบ่ให้พลาดบ่เฮ็ดเป็นขีด
โอ้ยอมมือวัน
อืม
โอ้ยว่าว่าว่า
อืม
พอไปย่างได้บ่นั่นน่ะลูก
เนี่ย
น้าอย่าพาค่อย
หามไปหาม หัวละล้านนะนะ สั่งได้คนหัวละล้านนี่
ต้มมันอยากบอก
อืม เก็บสุดท้ายเลยแหละดาวเอ้ย
ฮะ
เก็บสุดท้ายแล้ว หมดแล้ว
น้องแหงลูก
แห้งขากปันยังพ้นตกใส่ได้แล้วมีตื่มน้อยหนึ่งค่ะ
มีป้ายบ่
เห็นปลาบ่อนอยู่นะต้องเอาขึ้นบ่ได้เบิดมือนั่นนะ เอา
ไกลไกล
จะแม่นละดูพ่อใหญ่อ้อยพี่น้องเอ้ย
ใช้ทานนั่น เออมาขายให้อีกพี่น้อยมันหมันได้ใส่ทานอันนี้นะมึงแน่เลยตัวมันยาใส่นะยังบ่ทันขาด ให้ก็เขาเปียกอยู่ เขาเปียกนะเขาเปียก
เจ็ดหยัง
ปลาเตาสิต้มข้าวโพดว่ะฮะ ปลาทิ้ง
ตกเก็ตเคี้ยวมันอยู่ห่าง
ต้ม <laughs>
มันหนึ่งมันสิพอดีกันอยู่บน
เบิดแล้วเบิดจากสุดแล้วมื้อนี้ฮะ
พอดีเลย
เบิดจากโตแล้วไปเคี้ยวน่ะ มันต้มบ่ โอ้ย จะได้ผตกปูซะบ่
หน้าช่วงเลยระบบ
ร่วงเลยเช้าเลยนะค่ะ
ถือเข็มเนาะหัว
ยังไปลูกคอยที่คอยไปให้ในวัน
มันกินมันบ่เทิง
นอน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 
เบ้อ
ตกบ่ได้เติมแล้ว
เออ
นอนลง
เออเออ
มองผมไปส่องบ่ง่ายนะโอ้ย
โอ้ ให้โตกับพ่อเองบ่ลูก
นั่งเบิ่งเนี้ยมัน
นางเบิ่งเคลียร์ขี้เถ้าออกอีกแล้วพี่
มันมาเห็น
เคลียร์กี่เท้าเคลียร์กี่เท้า
ยอย
ดูความสลาดของมันพี่น้อง
เออ
เออ ไผเอากระโพดมาให้นะ หำเอ้ย
ยังเห็นนั่งได้
เหนือ
ยินบ่
มือมานั่งคนพา
มันบ่เว้านำละเดียวนี่นะ
นั่งเรื่องนั่งตั้งปากดีนั่งเบิ่ง นั่นเรียกว่าเห็นคือ
เอ้าเด็กน้อยมันสลาด
เบิ่งแล้วเข้าใจไว้
อืม
ที่เห็นนั่นนี่
เออโหซองโอ้ยมันสิรวบคิ้วแล้วเนาะไพ่นะ เบิ่งเขาดังไพ่ เนื้อไอ้เนื้อ เนื้อน้อย เนื้อน้อยเอ้ยห้ามดังไพ่เห็นยัง เฮ้ โอ้ย
โอ้ยอย่าไป
อย่าไปซะมัน
ป้าโถมือบักละ เอาได้ยังบ่พ่อยอย
หัวบ้านละใคร
อืม
จะให้เราแล้วเลย
จอดไว้ก็ไปขาย
ได้ไหมใครฮะ
<laughs> ได้บอลแล่นขากแล้วเนาะเอารถปื้นๆมาขี่เด้อ ใช้รถปื้นๆนะ
ลงก็เรื่องสือก็เรื่อง
จ้า
เราเป็นกระจุด
โอ้ย
ได้นิดใช่เต็มหมอแล้วนะ
อืมพวกพี่น้องสิต้มข้าวโพดเต็มหม้อปูรูเลย ได้อยู่อยู่วังซองหม้อเนาะ อืม หมดแล้ว มันมีแต่แขวห่างๆ ซ้ำหมู่บ้านหนึ่งได้พี่น้องเอ้ยอยู่พี่ก็ม่วนทึดๆซ้ำหมู่บ้านหนึ่งอยู่พี่ก็ได้
ใหญ่
เฮ้ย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 
มันจะไปผ่าห้อยไว้แล้วพี่น้อย
เฮ้ย เอ้ย เอ้ยโหโห
อย่าแข้งเลยเราจะเทศตอนเช้านะ
เฮ้ยเฮ้ยบัดบัดเพิ่นล้มแล้วหัวเข่าสิเหลิน อืม อ่าแหะเพิ่นเพิ่นมันก็ขี้อีก
คืนเลิกคืนนี่คืนกันปางผลิตนี่
อืม
บ่ได้นอนง่ายนี่
คักแหล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะพี่ อู้เจ็บไง
ไปบาไม่ใช่กัดมืออยู่ดอกปูนค่ะ
ในมือดำเมื่อไรลูกเออ
เกิดอยู่อันหน่อไม้นะดาว
บ่
เต็งว่าให้ตัดลำมันออกก็บ่ตัด
เกิดด้วยขน้องเราบ่เคยกิน
ตัดออกหาก็ได้สามสี่ลำน่ะ เออออกคักปานยัง อืมโอ้
ปีโป้ปีโป้
เจ็บอยู่บ่เขาฉีดยาน่ะ ปวด <laughs>
นั่งรถยังบ่เที่ยง
ปวดว่าซั่นห่วย
อย่าอย่าเข้าไปสิลูกออกมา
เก็บภาพมาเพียงส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย เล่นน้ำเนื้อหน่อยก็จังสิเมื่อ โอ้ยว่าสิได้กินต้มเป็ดเขียวไปต้มมะกะโพดซ้ำ
มาลูกมา
เหยียบแล้วฝากห้อย